เรียนท่านนายกศิรานีสวัสดิมงคล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่ว คณะครูโรงเรียนบ้านโสม ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมรับชมการแข่งขันนะครับผมนายเดชาสวัสดิมงคล ประธานชมรมฟุตบอลคอนเน็กต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ชาติชมกลิ่นที่ได้กรุณามอบถ้วยรางวัลการแข่งขัน ตลอดจนขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ดำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 บริษัทห้างร้านต่างๆ รวมถึงผู้นำท้องถิ่นในท้องที่นะครับ ที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนทุนทรัพย์ และสิ่งของอันมีค่าเพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกศิรานีสวัสดิมงคล ได้โปรดให้เกียรติกล่าวเปิดการแข่งขัน กีฬาและมอบโอวาทให้แก่นักกีฬาและผู้เข้าร่วมงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จของกิจกรรมในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านประธานชมรมฟุตบอลคอนเน็ก คณะจัดงาน และท่านผอ.คณะครูผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และนักกีฬาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวศิลานีสวัสดิมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่ววันนี้ก็มีความรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลชิงถ้วยรางวัลของท่านสุชาติชมกลิ่น ท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดิฉันมีความเชื่อมั่นว่าในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ จะส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกาย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังทำให้นักกีฬาทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอีกด้วย และยังส่งเสริมในเรื่องของความสามัคคี ความเอื้ออาทร และความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันสังคม ของเราอย่างสงบสุข ต้องขอขอบคุณคณะผู้จัดงานผู้ประกอบการรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาของเยาวชน ซึ่ง เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคต เพราะการศึกษานั้นก็ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญมากในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าทุกท่านได้ร่วมกันสร้างกุศล และเป็นส่วนหนึ่ ที่สำคัญในการมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโสมต้องขอขอบคุณทุกท่านแทนเด็กๆอีกครั้งค่ะ ก็ขอให้นักกีฬาทุกท่านเล่นกีฬาด้วยความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะหนักนิดเบาหน่อยก็ขออภัยให้กัน แล้วก็ในการแข่งขันก็จะอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง เหนือคำว่าแพ้ชนะก็คือคำว่ามิตรภาพค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขออำนวยอวยพรให้การแข่งขันในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลชิงถ้วยรางวัลของท่านสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านโสมณบัดนี้ค่ะ
ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกศิลานีสวัสดีมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่วที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันฟุตบอล connect การกุศลสานสัมพันธ์ ครับขออนุญาตครับ